สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเก็บเห็ดนะคะ พอดีเดินมาขึ้นเนินเขานะคะ ได้เจอเห็ด เป่าฮื้อเจอเป่าฮื้อนะคะเห็ดเป่าฮื้อเยอะมากเลยค่ะเป็นกองเลยนะคะ ดูดู เป็นกองเลยค่ะ นี่นะคะ เห็ดเป่าฮื้อค่ะ ขึ้นมากองเลยเต็มเลยเต็มเลยค่ะ เต็มเลยมากเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะเป็นกอเคยค่ะ เนี่ยเยอะเลยนะคะเนี่ย ขึ้นเนินเขา เพิ่งจะได้มาดูนะเนี่ย เต็มเลย โอ้ยเห็ดเยอะมากเลยค่ะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ เป็นดอกสวยๆเลยค่ะดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกสวยมากค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยสะออนสะออนเยอะมากเลยค่ะสะออนมากค่ะ สะออนมากเลยนะคะ สะออนมากเลยค่ะเห็ดเป่าฮื้อ นี่นะคะ เห็ดเป่าฮื้อยังใหญ่เลยค่ะ ขึ้นมาเยอะมากนะคะมันอยู่บนเขานะคะ บนหญ้า เยอะจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดกันเด้อ เห็ดกำลังขึ้นเลยค่ะ โอ้ยตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ นี่เป็นกองเลยนะคะ เล็กๆอย่างสวยเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะเยอะมากนี่กำลังปูมๆเลยนะคะ กำลังปูม สวยงามมากเห็ด เห็ดเป่าฮื้อนะคะ อู้ตรงนี้กำลังเล็กๆอยู่เลย กำลังขึ้นมา มันขึ้นกับหญ้านะคะ ขึ้นกับหญ้าเห็ดเป่าฮื้อ บุมบุมสวยมากเลยค่ะ ตุมตุม เยอะมากเลยค่ะ เยอะมาก กำลังเยอะเลยค่ะ เยอะจริงๆเลยเนี่ย ขึ้นมาก่อเดียวนะคะ เยอะมาก ตรงนี้กอใหญ่มากนะคะ กอตรงนี้ใหญ่ ใหญ่สุดเลยค่ะ เป็นกอใหญ่มากนะคะ กอใหญ่มากนะคะ เห็ดเป่าฮื้อ โอ้ เยอะจริงๆเลยเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากค่ะ เจออีกแล้ว เราก็เจอเห็ดแล้วค่ะ โกใหญ่มากนะคะ ติดกันเลยค่ะ ได้เอามีดมา โกเบลอเลยค่ะ อืม โอ้ นี่นะคะ เห็ดเป่าฮื้อ ก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มาก อู้ย สะออนจริงๆเลยนะคะ สะออนมากเลยค่ะ ใหญ่มากเลย มาเป็นพุ่มใหญ่นะคะเนี่ย พุ่มใหญ่มากเลย เจอทีเดียวเยอะ อยู่ในหญ้านะคะ อยู่ในหญ้า นี่เกือบบานแล้วเนี่ย ถ้าบานถ้าไม่ได้ไม่ได้มานะโอ้ยบาน บานเจริญเธอเลย ถ้าไม่ได้เอาไม่ได้มาเนี่ย อาทิตย์ สองสามวันฝนตก ช่อกอนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปตัดขาออก เอาขี้ดินออกจากขามัน นี่นะคะ สะออนจริงๆเลย โอ้ ดูสิ กอมาเลยเลย กองใหญ่มากเลยสวยเลย
อย่างสวยๆเลยเออ
กองยังสวยเลยนะคะ นี่เอาเห็ดมาถึงบ้านแล้วต้องมานั่ง
มานั่งเหลาอีก
เหลา <laughs> เหลาแหลมตัดขี้ดินออก
ต้องมาเหลาออกเลาะออกอีกเง่าเออ
เลาะอีกนึงไง
อ้าว
เห็ด เป่าฮื้อค่ะ ช่อเบลอเลย
พูดไป
เฮ้ แค่นี้นะคะขอจบคลิปก่อนแล้ว
คลิปสั้น
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คลิปสั้น คลิปสั้น
สวัสดีค่ะ
เอาเอาปิดตรงไหน อ๋อมันไม่เหมือนกันเนาะ